กระเทียมสวยงามสวัสดีค่ะวันนี้มาชมกระเทียมอีกรอบ สวัสดีค่ะ ชมสวนหอมนะคะ ทางนี้จะเป็นหอสวนพริก สวนพริกผักหอมผักชี หอมผักชี เป็นสวนกระเทียม จะเอาเม็ดมันหวานบอกป่า
แม่น
โอ้งามเนาะ
ลาวไปกินเด้อคุณครูเอ้ย
จ้าจ้าจ้า
มันยังหันน้ำบักพริกอยู่ลาว
เออของมากของมากเบิดอะไรมือนั่นเอาไป
เออเอาอีก
จ้า
มีอัน บอกกันว่ามันงำบักพริกบอกเซียวเจ้าทั้งใดก็บอกมาเด้อว่าเพิ่นได้ดังเซียวบ้านโจรม่วงมาก
อืม เออเออ โอ้ เออเมียน ต้องกินเธอขายแล้วก็ไปเสียไปตลาด
มากินข้าวมากินข้าว คนหมูมาไหนมาไหน มามา
เย็นอาหารเราแม่แพงไปหน่อย
โอ้
บ่ดอกว่าน่ะ ไม่ มือปืนเอาหลายแฮะมือปืนก็บ่ได้กินหยังเรา
นี่ต้องงองเงียวงองเงียว
กินแล้วกินแล้ว ก่อนสิลงมือก็ต้องกินข้าวกันก่อนเด้อจ้ะ
เอา ของคอยนั่นแต่จะเก็บกินเพราะได้เก็บ
สวัสดีค่ะวันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาถอนหอมลุง
มีห้องไฟได้50 โล เบิ่งแจ้บักอันนี้ปลูกกันกับตะกี้ตะกี้เก็บขายก่อนละเก็บกิน
ก็เขาได้50 โลนี่ขายเลย
ยังอยู่หันแต่ไปเก็บก็สิระวัง3 โลละเมื่อสวน
หางงามคือของบักจันปลาทองไปเบิ่งของตุลาบ่สูบักจันไหน
แล้วมางามงามจะรอมอง
สุรัตน์นั่นผัวอีลานโอ้ผัวอีเตี้ย
ที่สุด
โดนเลย
อีเตี้ยอันโต
สุรัตน์แล้ว
บ่ลุงบ่ลุงบ่
งามเนาะเว้ย งามเนาะป่าเนาะ
สีมันงาม
ก็งาม แล้วมันก็ใหญ่ หอมแดง สีใดสีใด สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ ช่องแม่ใหญ่อึ่งพาเพลินวันนี้เรามาถอนหอม ฝากกดติดตาม ไปเรื่อยๆวันนี้ จนกว่าจะมีเพลงเปิดเราก็จะยุติ อันนี้ทีมงานของลุง เจ้าของหอมเด้อนี่เจ้าของหอม พ่อค้าคนไหนสนใจติดต่อได้นะคะ ที่เบอร์ใต้นี้เห็นว่า อันนี้จักไรลุง อ๋อ3 งานครึ่ง โอ้งามอยู่สีเราได้ สีเรางาม จะต้องทำความสะอาดก่อน อ้าว อย่าลืมติดตามเด้อช่องแม่ใหญ่อึ่งพาเพลิน แม่ใหญ่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะลูก หัวใหญ่ค่ะ หัวใหญ่หัวแดง
ต้นมาตัวใด
อันนี้เขาเอิ้นว่าเพิ่มพลังเนาะกินข้าวก่อน ขอนหอม
ปลามาแล้วบ่
ประกาศถึงคุณปลาเด้อให้ไวให้ไว ตั้ง เพิ่มพลังก่อนเลยจ้า ไปตาแสบเห็นบ่เพิ่นกินกับป่น
ผักกระเดาของผมกับลาบปลาดุก มาเด้อพี่น้อง
เออ มาเด้อพ่อค้า พ่อค้า